นี่คือ Smart Game ฟีเจอร์ใหม่ แห่งวงการธนาคารไทย ใหม่จนคุณคิดไม่ถึงว่านี่คือเกมในแอป MyMo เกมที่ทำให้คุณสนุกไปกับการออม เราไม่ได้เกิดมาเพื่อใครบางคน แต่เราเกิดมาเพื่อคนไทยทุกเจเนอเรชันพบกับประสบการณ์ใหม่ไปกับ Smart Game by GSB อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับธนาคารยังไง แล้วมันช่วยคุณทำอะไรได้บ้าง Smart Game เป็นฟีเจอร์ใหม่ของแอปพลิเคชัน MyMo บัญชีเงินฝากรูปแบบใหม่ ที่เปรียบเสมือนเกมสร้างเมืองทำให้คุณเปลี่ยน feeling ในการเก็บเงินที่แหวกแนว หากคุณยิ่งฝากเงินมากขึ้นเท่าไหร่ เมืองของคุณก็จะใหญ่ขึ้นเท่านั้น ยิ่งเก็บเก่งเลเวลยิ่ง up ทำให้คุณสนุกกับการออมเงิน หากคุณดวงดี เมื่อผ่านแต่ละเลเวล จะมีวงล้อ spin สุ่มดวง คุณอาจจะได้ไอเทมที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝากเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นได้ หรือไม่คุณอาจจะได้รับโบนัสก้อนโตๆกันไปเลย เช่นเดียวกัน หากคุณยิ่งฝากถอนโอนจ่ายเก่งช็อปเก่ง รวมถึงซื้อสลากออมสินดิจิทัล ทุกๆ ครั้งที่ทำธุรกรรมออนไลน์ คุณจะได้รับ reward เป็นไอเทมทางลัดพิเศษ up level ของคุณในการสร้างเมืองให้ยิ่งใหญ่ไปก่อนใคร เอาล่ะ อยากรู้กันแล้วล่ะสิ ว่าแต่ละเลเวลจะมี reward อะไรบ้าง เลเวล หนึ่ง Standard เมื่อฝากเงินครบ หนึ่งหมื่น บาท ภายใน หนึ่ง เดือน จะได้อัพเมืองเป็น Standard Town สิทธิพิเศษเช่น คูปอง Starbucks Amazon คุยเตะ หรือ Tiger Sugar เป็นต้น เลเวล สอง Silver เมื่อฝากเงินครบ ห้าหมื่น บาท ภายใน สอง เดือน จะได้อัพเมืองเป็น Silver Town สิทธิพิเศษเช่น คูปองอาหารแบรนด์ชั้นนำ คูปองส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที เลเวล สาม Gold เมื่อฝากเงินครบ ห้าแสน บาท ภายใน หก เดือน จะได้อัพเมืองเป็น Gold Town สิทธิพิเศษเช่น คูปองอาหารและเครื่องดื่มชั้นนำ คูปองทางด่วนมูลค่า หนึ่งพัน บาท เลเวล สี่ Platinum เมื่อฝากเงินครบ หนึ่ง ล้านบาท ภายใน หนึ่ง ปี จะได้อัพเมืองเป็น Platinum Town สิทธิพิเศษเช่น คูปองบุฟเฟ่อาหารนานาชาติ ส่วนลดสายการบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมประกันภัยการเดินทาง เลเวล ห้า Diamond เมื่อฝากเงินครบ สิบ ล้านบาท บาท ภายใน สอง ปี จะได้อัพเมืองเป็น Diamond Town และสิทธิพิเศษเช่น ตั๋วเครื่องบินไปกลับต่างประเทศ พร้อมประกันภัยการเดินทาง คูปองอาหารและเครื่องดื่มแบรนด์ชั้นนำ และอื่นๆอีกมากมาย และสามารถยังทำสินเชื่อทางธุรกิจ GSB SME Startup เพื่อต่อยอดโอกาสทางธุรกิจของคุณได้ ซึ่งเกมนี้จะช่วยคุณเสริมทักษะทางด้านการออมเงิน และสร้างรายได้ให้กับธุรกิจของคุณ ให้เติบโตอย่างมั่นคงและมั่งคั่ง โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store